ต้มมะนี่อยู่ทำลายเชื้อโรคหมดละ
อยากลองที่ฉีดตูด
โอ้โหไปแล้วที่ฉีดตูดด้วยกัน
ที่นอนสามเตียง
เอ่อตอนนี้เอก็คือ
ห้องนี้น่าน่ารักกว่าเลยน่านอนกว่าอีกอ่ะแต่มันก็เหมือนกันแหละ
มึงเติมน้ำไปก่อน
แต่ว่ามันสลับฝั่งกัน
มึงเติมน้ำไปก่อนเติมปุ๊บสามนาที
อืมหลับก็สอง ชอบตรงเนี้ยตรงที่มีเก้าอี้สองตัว
สี่นาทีมึงก็ไปเทน้ำออก เสร็จปุ๊บมึงค่อยใส่อันนี้ทีหลังแล้วมึงก็คนคนคน
โอเค
แล้วอันเนี้ย
สอนทำมาม่า
ก็ก็ใส่ทีหลัง
หนู
ต้มเสร็จเติมแล้วทำอ๋อ
หนูจะอาบน้ำกันก่อนหรือเปล่าลูก
ใส่น้ำ
แปรงฟันกันก่อนปะหรือไง
แปรงฟันดีกว่าเดี๋ยว
เออไปแปรงฟันเออแปรงฟันก่อนหรือว่ากินแล้วค่อยไปแปรงก็ได้เมื่อคืนไม่ได้แปรง
อันนี้ไม่อาบน้ำ
ง่วงนอนกันไหมอ่ะ
ไม่
ไม่อะ
ไม่ง่วงหรอป้าคนง่วง
อ่ะเจอความหนาวไปไม่ง่วงเลย
เอ้ย <laughs> ป้าคนง่วงเลยลูก
อันนี้ต้มได้ไหนมันสีแดง
ยังยังโอต้องรอสีเขียว
แต่มันร้อนแล้วนะ
มันมันต้องดังเสียงฟูฟูฟูเลยอ่ะจูอะไรมัน
คอมมอนฟูฟูฟู
ฟูฟู
ฟูเฮ้ย
ใจร้อนอ่ะเนาะเพราะว่า
อ๋อต้อง อะไรวะ
แต่
ป้าจะเป็นลมตายแล้ว
ใช่ คืออะไร อันนี้ระบาย
แต่ปลั๊กไอ้สายชาร์จมันน้อยเกิน
ยังต้องใส่
สายชาร์จน้อย
น่าต้องแบบบริหารให้มัน
เอ๊ะพี่จอเขาเอาปลั๊กพ่วงมาด้วยเนี่ย ต้องถามพี่จอร์จอ่ะ
อ่าแล้วไปด้านนอกอีกทีตอนไหนอะ
ก็เดี๋ยวเรากินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
โอเค
อืมจะได้ไม่เสียเวลาไงเดี๋ยว
ไปได้ไม่เยอะ
อืม เดี๋ยวป้าไป ไปละไปกินมาม่าละเดี๋ยวดูห้องน้ำป้าไม่ดูห้องน้ำเลย
ห้องน้ำเล็กมากเลยครับแต่ว่ามันดูมินิมอลดีผมคิดว่า
ห้องน้ำ
ดีนะ
อ๋อเอาเปิดออกมาจ้ะ เออ
มีมีอ่างให้อาบ
นี่
เนี่ยกูทำอย่างเงี้ย
ห้องน้ำญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้แหละ
เทกลับ โอไปฮัลโหล
อืม
ฮะ
เทกลับ
อ๋อโอเค
เทแล้วก็กลับ
อันนี้อันนี้
อืม อุ้ย
อันนี้ไป
โถ โถส้วมติดตรงประตูเลยเนาะ โอเคกินแล้วก็แปรงฟันนะลูก
แล้ว
นี่ทำเนี้ย
แล้วแปรงหนูอยู่ในไหนอยู่ในกระเป๋า
แปรงเขามีให้เปล่า
ใหญ่
แปรงเขามีให้ไหมโรงแรมอ่ะ มีไหม
เป็นฐานแป๊บนึงเออเขามีให้
เออก็แปรงโรงแรมแปรงอะลูก
เออในของโรงแรมเลย
โอเคแล้วแล้ววางห่างๆกันนะอย่าไปวางใกล้ๆกันล่ะเดี๋ยวจำผิดไม่รู้ของใครคนไหน
อ่า
วางคนละที่นะลูกไปละจ่าไปละ
เดียว
อืม